สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาใหม่ก็คือไอ้หมัดน้ำแข็ง นี่เราจะมาสุ่มอย่างรวดเร็วว่าจะเสียไปกี่เพชร ไปกันเลยนะ หนึ่งอันแล้วค่ะ ยังไม่มา เฮ้ย ได้เหรียญเดียวอยู่เลย โอ้โห เอ้ยเอ้ยกล่องศพ นี่เป็นกล่องศพนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู สวยอยู่นะ พี่เห็นของอินดับแล้วสวยมาก ที่สองอันได้ไอวอลด้วย พี่ยังไม่มีไอวอลนี้เลย โอ้โห ได้กล่องศพซ้ำ เหรียญต้องมาแล้วป้า เดี๋ยวไปย่อยก่อน ก็ถ้าเหมือนมีแล้วนะ เออ เออ อย่างน้อยก็ได้โทเค็นมาหนึ่งอัน โอเค ไปต่อ เสียไปประมาณ พันหกแล้วนะ
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ทุกคนกระทะอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ ไอ้มัน ยังก็ยังไม่มา เฮ้ยเหลืออีกสองอันเองอ่ะ
สุดยอดแห่งความเกลือเลยอะ ไอดีพี่อะบอกเลย
ไม่มาไม่มาจริงๆหรอเนี่ย
เกินไปเปล่า เฮ้ย มาแล้วฮะ อีกอันเดียวเท่านั้น
จะได้ไหม ได้ทั้งหมดได้ยังไม่มา พอพอย่อยย่อย
อ่า อีกอันเดียวเอง
ตลอดเลย
จะไม่มาจริงๆหรอ ดี เพชรจะหมดแล้วนะ ห้าพันหกนะ อินดับหมดไปแค่พันสี่ อยากร้องว่ะ โอ้โห สามพันเพชรแล้วนะ ยังไม่ได้เลยอ่ะจริง เอาอะไรแล้ว ไม่สนแล้ว
ไม่สนแล้ว
เฮ้ย ไม่มาจริงหรอ ทำไมเกลืออย่างนี้อ่ะ โอ้โหโห เหลือพันแปด โอ้ หมดไปเยอะมาก หมดไปเยอะมาก เสีย เสียใจอะแบบ สงสารคนเติมให้ มันเติมประมาณห้าพันหกเหลือพันแปด เดี๋ยวนะ อ่า เอาทวนๆนะ ห้าพันหก เหลือพันแปด สามพันแปดเลยเหรอสามพันแปดร้อยเลยเหรอ นี่นี่นี่กล่อง กล่องดวงใจ อืม สวยอยู่นะ อินดาหมดแค่พันสี่ เกลือแบบไม่ต้องสืบ กระเป๋า กระเป๋า โอ้ ไม่เหลือเพชรให้ทำอะไรเลย ไปลองกระเป๋ากัน อินดาส่งอะไรมา ส่งอะไรมาขิงเราฮะ โอ้โห ส่งมาขิง ได้ชุดผู้หญิง เท่ากัน แต่พี่ได้แค่สองอย่าง แต่ดูเขาดิ เขาแค่พันสี่เขาก็ได้แล้วอ่ะ จริงว่ะ นี่ปีก เดี๋ยวนะ เอากราฟิก นี่โอเชียน เนี่ย มันจะแบบ ตอนกระโดดเนี่ย มันจะกระพือแบบเนี้ย โอ้ย สวย สวยอยู่นะ เห็นปะ มันแบบ กระพือได้ โอ้ โอเค ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย